สื่อตีข่าวโรนัลโดอาจแขวนสตั๊ดปีหน้า มีรายงานจากเบนจาคอบนะครับผู้สื่อข่าวคนดังครับรายงานว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับซูเปอร์สตาร์วัย สี่สิบ ปีเนี่ยมีแนวโน้มนะครับว่าจะอำลาสโมสรอัลนาเซอร์ครับหลังจากหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วก็อาจจะตัดสินใจประกาศแขวนสตั๊ดในช่วงปีหน้าครับรายงานเนี่ยระบุว่าสัญญาโรนัลโดเนี่ยเหลืออีกหนึ่งปีนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยโรนัลโดจะอายุครบ สี่สิบสอง พอดี แล้วก็อาจจะเป็นเหตุผลสำคัญที่โรนัลโดเนี่ยประกาศแขวนสตั๊ดก็เป็นไปได้ครับเพราะณขณะนี้ครับเป้าหมายของโรนัลโดเนี่ยคือการเล่นบอลโลกในปีนี้ แล้วก็การยิงให้ครบ หนึ่งพัน ประตูซึ่งเหลืออีก สี่สิบ ประตู ดังนั้นเนี่ยก็คาดการณ์ว่าซีซั่นหน้าเนี่ยที่กำลังจะมาถึงคือซีซั่นสุดท้ายของโรนัลโดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็เชื่อกันว่าโรนัลโดจะยิงให้ครบ หนึ่งพัน ประตู แล้วก็จะเล่นบอลโลกปีนี้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะแขวนสตั๊ดหลังจากหมดสัญญากับอัลนาเซอร์ในปีหน้านะครับซึ่งสโมสรอัลนาเซอร์นะครับก็มีแผนว่าถ้าเกิดว่าโรนัลโดเนี่ยเลิกเล่นจริงๆ ก็จะเพิ่มสัดส่วนหุ้นนะครับตอนนี้เนี่ยโรนัลโดถือหุ้นส่วนอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอาจจะเพิ่มสัดส่วนหุ้นให้โรนัลโดมีบทบาทในฐานะเจ้าของทีมเพื่อดึงโรนัลโดให้อยู่กับทีมต่อไป แล้วก็เป็นการเพิ่มภาพลักษณ์ระดับโลกของสโมสรนะครับแล้วก็ดึงดูดความสนใจของนานาชาติ นอกจากนี้ครับประเทศซาอุดิอาระเบียยังมีแผนการในการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบสี่ ก็อาจจะให้โรนัลโดเนี่ยเป็นทูตนะฮะของทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกในปีนั้นทำให้โรนัลโดเนี่ยแม้ว่าถ้าต้องเลิกเล่นจริงๆ ก็ยังจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในซาอุต่อเนื่องจากเป็นเจ้าของร่วมของทีมอัลนาเซอร์ก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นครับโรนัลโดถ้าเกิดว่าข่าวนี้เป็นจริงเนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณฤดูกาลเศษๆครับในการยิงอีก สี่สิบ ประตู เพื่อทำลายสถิติยิง หนึ่งพัน ประตูที่เขาต้องการให้ได้ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะถึงหรือไม่ในปีหน้าถ้าถึงก็เชื่อว่าโรนัลโดน่าจะเลิกเล่นแน่นอนแต่ถ้ายังไม่ถึงเนี่ยก็อาจจะใช้ออปชั่นต่อสัญญาไปอีกหนึ่งปีเพื่อทำให้ครบ หนึ่งพัน ประตูนะครับแฟนๆโรนัลโดคิดว่าในหนึ่งปีที่เหลือนี้นะฮะสี่สิบ ประตูของโรนัลโดมีโอกาสยิงถึงหรือไม่ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วย
รวมถึงใครอยากได้ข่าวสารในวงการฟุตบอลเพิ่มเติมอย่าลืมครับเพิ่มเพื่อนมาได้ที่ลิงก์หน้าช่องได้เลยนะจ๊ะ